การดำเนินธุรกิจของ EGCO Group เรามองว่าการ พัฒนาชุมชนหรือการมีส่วนร่วมของชุมชนนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จของธุรกิจเราเองเนี่ยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับที่เกิดขึ้นกับสังคมหรือชุมชน เราจึงสามารถขยายธุรกิจของเราได้ โดยเฉพาะธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับก็เลยเป็นที่มาว่า EGCO เองก็ให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ซองเดอร์เนี่ย เราคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมทำเรื่องอาหารที่มันเป็นออร์แกนิกก็คืออาหารที่ปลอดภัย ดูแลตั้งแต่พื้นดินนะคะแล้วก็พืช ในการแปรรูปตลอดจนคนเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีให้คนกินสุดท้ายก็คือมันเป็นความสุข ที่จะ แบ่งปัน เราก็จะเข้าไปพยายามที่จะคิดวิธีในการที่จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย มีคุณภาพชีวิตแล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วย
การที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้อง ดูเรื่องของ วิสัยทัศน์ดูเรื่องของนโยบายนะครับจะต้องมีความชัดเจนในเชิงบริหารนะครับที่จะถ่ายทอดมายังผู้ปฏิบัติของเรา ตัวอย่างที่เห็นชัดๆนะครับก็คือโครงการ หนึ่งป่าต้นน้ำหนึ่งต้นกำเนิดพลังงานซึ่งเราดำเนินการร่วมกับ องค์กร ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ EGCO Group นะครับนั่นก็คือการขยายความร่วมมือนะครับ โดยมีทั้งสถาบันการศึกษานะครับหน่วยราชการชุมชนนะครับซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการ พัฒนาโครงการตัวนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราดำเนินโครงการนี้นะครับเราก็ได้เห็นว่าการอนุรักษ์ที่ เห็นผลเนี่ยจะต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะภาคชุมชนเองนะครับเขาต้องเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการ จัดทำโครงการต่างๆนะครับให้เกิดผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมด้าน CSR ทั้งหมดนะครับ
ตอนแรกเลยเนี่ย ไม่ได้นึกว่าตรงเนี้ยเราเป็น คนที่จะเอามาเชื่อมโยงกับธุรกิจตั้งแต่เดิมมาเนี่ยเป็นคนที่ ต้องการที่ช่วยเหลือส่วนรวมเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็เราก็ไปมีเครือข่าย ไปทำสิ่งต่างๆให้เขาแม้แต่คิดว่า ในชุมชนเนี่ย เขาอยากได้อะไรแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่เรายังประโยชน์เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมแม้แต่ตรงนั้นเนี่ย มันจะทำคิดว่าเราจะสบายน้อยลงแต่เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเราไปได้พลังพอเราไปสร้างโดยที่ไม่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ย เครือข่ายตรงนั้นนะคะเขาก็ให้ความสำคัญในการที่จะให้เราขับเคลื่อนแล้วพอเรามาเริ่มทำธุรกิจ แต่ธุรกิจเนี่ย มันมาด้วยการให้ เราก็ไม่นึกอีกละค่ะว่าคนเหล่านั้นที่เราไป สร้าง เชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นฐานธุรกิจที่เราไม่ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่
การที่เราจะ พัฒนาชุมชนให้เกิดศักยภาพและก็เกิดความยั่งยืนจริงๆเนี่ยก็ต้องให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นนะครับให้เขาพึ่งพาตนเองได้นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ในสังคมพอเพียงของเขานะครับแล้วเราก็เกิดแนวร่วมแล้วก็เครือข่ายขึ้นนะครับจากการทำงานครั้งนี้นั่นก็คือ โจทย์ที่เราคิดนะครับตั้งแต่ต้นแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการดำเนิน กิจกรรมด้านสังคมของเราครับ
ถ้าพลังของผู้นำเนี่ย นะคะไม่มีความแน่วแน่ต่อเนื่อง ก็คือ วันนี้คงจะเกิดยากแต่ด้วยความที่ ในการเป็นผู้นำเนี่ย เราต้องทำเป็นตัวอย่างก็คือผู้นำคือผู้รับใช้ เราถือว่าสิ่งที่เราให้ไปเราให้แบบหมดจริงๆเขาจะเห็นว่าเราทำจริงโดยไม่มีแอบแฝงนะคะก็จะมีองค์กรภาคีต่างๆเนี่ยเข้ามาเห็นตรงนี้ แล้วก็มาร่วมมือกับเราแล้วเราก็จะได้ใจจากทุกส่วน
ในมุมมองเรื่องของการที่องค์กรต่างๆนะครับจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมหรือชุมชนเนี่ยนะครับ เรามองว่า ต้องมองที่ศักยภาพขององค์กรก่อนนะครับเรามีความพร้อมในแง่ไหนนะครับมีความถนัดทางด้านไหนบ้างนะครับ แล้วถ้าเราสามารถเอาความถนัดนั้นนะครับมาให้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับต่อการพัฒนาสังคมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านองค์ความรู้ต่างๆไปให้กับชุมชนสังคมนะครับก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ ในขณะเดียวกันถ้าศักยภาพของเราเนี่ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับต่อการพัฒนาสังคมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านองค์ความรู้ต่างๆไปให้กับชุมชนสังคมนะครับก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ ในขณะเดียวกันถ้าศักยภาพของเราเนี่ยไปตรงกับองค์กรอื่นๆนะครับที่มี ลักษณะเดียวกับเรานะครับถ้าสามารถสร้างเป็นเครือข่ายได้มันก็จะเกิดกำลังที่เข้มแข็งนะครับที่จะทำให้เกิด ผลสำเร็จนะครับผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้นะครับนั้นถ้าท่านเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะเห็นการทำงานร่วมกันขององค์กรต่างๆนะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมรวมถึงการพัฒนาสังคมให้เกิดความยั่งยืนด้วยครับ
การให้การเสียสละ คิดถึงผู้อื่น มากกว่าตัวเองเนี่ย มันเป็นวิถีชีวิตของการที่จะ นำพาซึ่งความสุขในครอบครัวก่อน แล้วพอเขาไปทำถึงธุรกิจในสังคมข้างนอกเนี่ย เขาจะ รู้สึกว่าในเมื่อวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ย เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อ แล้วก็อยากมีเพื่อนมากเนี่ยพอเราให้ไปเนี่ยเรามีเพื่อนเยอะเนี่ย เราทำอะไรเนี่ยเราไม่ติดขัดหรอกนะคะ แล้วเราก็จะได้ทุกคนเนี่ยมาผนึกกำลังช่วย เหมือนพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ก็ให้คิดว่าการให้การเผื่อแผ่แบ่งปัน แล้วก็มีจิตสาธารณะ ตลอดจนตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสิ่งที่ ยืนหยัดยืนยันว่า ไม่ว่าการตลาด หรือแนวทางของธุรกิจที่ ผ่านประเทศต่างๆมาทั่วโลกเนี่ย ยังไม่ยั่งยืนเท่าวิธีนี้เลยค่ะ